อืม
ปลูกทุเรียนด่านซ้ายเนี่ยแล้วได้ผลอย่างเงี้ย เยอะแยะเลยแล้วก็คือมีแต่ละต้นเนี่ย ได้ข่าวเพิ่งล่าสุดต้นเดียวเนี่ย50 ลูก ใช่ไหมที่ตัดไปรอบที่แล้ว วันนี้ก็จะมาตัดอีกแล้ว
อืม อืม
นี่แหละมีคอมเมนต์มาบ้างไหม
มีค่ะก็มีกำลังรับชม
อ๋อ
22 คนแล้วค่ะ
เดี๋ยวมาเรื่อยๆพามาดูสวนทุเรียนตอนนี้พี่มุกกำลังตัดเนาะ
อืมอืม อืม
แล้วก็ให้ พี่เชาแนะนำว่า
อ่าว่าไง
ปลูกมากี่ปีแล้วพี่ต้นเนี้ยโดยเฉพาะต้นเนี้ย
อ๋อนี่ปลูกมา 6 ปีแล้วเนี่ยปีที่หกแล้ว
ปีที่6นะครับก็
ปีที่หกแล้ว
ปลูกในสวนแก้วมังกรเนี่ยเนาะ
ปลูกไปแซมแก้วมังกร
แซม ตอนแรกก็เอาแก้วมังกรนี่ก่อน แล้วก็ทุเรียน
เออใช่ใช่แก้วมังกรแล้วก็มากาแฟอีก
โอ้เอาทุกอย่างผมเห็นพริกมะละกออะไรทุกอย่างมีครบเลยพี่
เออเออใช่
คือ ผมเดินอยู่เนี่ยเดินกับพี่หมูรอบๆเนี่ยคือมันมีครบทุกอย่างอาหารการกินที่นี่มันครบทั้ง
อืม ใช่
ปลาทั้งอะไรช่วยอยู่ตรงนี้มันเพลินเนาะแล้วก็เนี่ยยิ่งมีทุเรียนเป็นผลไม้ที่ดูแลยากที่สุดเนี่ย
เออเออ เออ เออ
เคล็ดลับอะไรที่ทำให้ทุเรียนที่นี่ผมชิมไปแล้วผมบอกว่าผมชิมไปแล้วว่ามันหวานแห้งๆแล้วก็คือมันอร่อย
อืม
คือก่อนที่จะตัด pre-order เนี่ย คือมันแก่จัดใช่ไหมพี่มุก
ใช่
เราเน้นทุกอย่างวันนี้ต้นเนี้ยจะตัดได้ประมาณกี่ต้น
ต้นนี้เนี่ยตัดได้ประมาณสักไม่เดียวข้างบนเนี่ยต้องดูใหม่
อ๋อต้น
อืม
ต้องดูให้ดีต้องดูให้ชัด
พี่ชาวนี่ก็ดกนะแต่ละต้นถือว่ามันต้นไม่ใหญ่มากแล้ว
ก็ ก็ตอนนี้เป็นปีที่สอง
ที่ได้ผลผลิต
ต้นนี้นะ ธรรมดาต้นทุเรียนเนี่ยถ้าดูแลดีมันก็ ปีที่สี่มันก็เริ่มเป็นนะแต่มันก็ไม่ดกมันก็ไม่นั่นแต่ปีที่ห้าเนี่ยหมายความว่า
คือ อลังการ
โอเคเลย
ค
แล้วปีหกนั้นืที่ก็
อผมตื่นเต้นเนี่ยคือมันใหม่สำหรับคนด่านซ้ายไงที่เรื่องทุเรียนที่มาปลูกในเมืองด่านซ้ายเห็นต้นเป็นๆเนี่ย <laughs> ส่วนใหญ่เนี่ยไปเนี่ยมันต้องไประยองอะไรเงี้ยที่เห็นต้นจริงๆได้อะไรเงี้ย
อ๋อ เออเออเออ ใช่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 
แล้วมันมีความรู้สึกแต่ละต้นที่ผมเห็นนะมันลูกใหญ่4
อืม
โลบ้าง5 โลบ้างเนี่ยคือ
อืม
ผมว่าดินที่นี่มีส่วนไหมพี่
มีส่วน
ครับ
ดินอากาศก็มีส่วน
อากาศก็มีส่วน
เพราะว่า โซนดูแล้วก็คือด่านซ้ายภูเรือนาแห้วนี่อากาศถึงก็ดี
ครับ
เนาะ
ครับ
แล้วก็ดินก็โอเค
ผมคือพี่น้องคนด่านซ้ายหรือว่าคนจังหวัดเลยเนี่ย
เพราะฉะนั้น
สามารถปลูกได้เนาะ
ปลูกได้ปลูกได้ปลูกได้เป็น
ปลูกทุเรียนเนี่ยเราอย่าคิดว่าเป็นผลไม้ที่ไกลตัว
เป็นผลเป็นไอพื้นที่ที่จะปลูกผลไม้เกือบได้เกือบครบทุกอย่างอ่ะ
เราไปดูต้นอื่นกันบ้างไหม
ได้เลยค่ะ
ใช่
พี่ชาวพาไปดูหน่อยครับต้นอื่นที่เราที่เขาบอกพาไปดูหน่อย
อ๋อ อ๋อไปไปไป
ต้นไหนที่แบบเด่นๆต้นนี้ก็เด่นเนาะ
ตอนนี้ก็เด่น
เด่นทุก
ได้ตอนนี้ลูกใหญ่
คือไม่ใช่มีแค่ต้นเดียวนะ
อ่า
เยอะมากเนี่ย
ตอนนี้ก็ลูกใหญ่
ให้ดูต้นเนี่ย
ตอนนี้ลูกใหญ่เนาะ
ลูกใหญ่มากเลยเนี่ย
ลูกใหญ่
ต้นนี้ก็ตัดไปเยอะแล้ว
ลูกใหญ่เนี่ย แต่ว่าก็ตัด
ตัดไปเยอะแล้ว
ตัดไปเยอะแล้ว
ไปบ้างแล้ว
ตัดไปหลายแล้วเนี่ย
ตัดไปบ้างแล้ว
โอ้โหดกมาก
อืม อืม
ตอนนี้ตัดไป
คือถ้าเกิดใครจะสั่งเนี่ยให้สั่งไปที่เพจ
สวนลุงเชาค่ะ
ไปสั่งที่เพจได้เลยตอนนี้ก็ งด pre-order ไว้ก่อนไหมหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ ต้องทยอยส่งของเก่าให้หมดก่อน
คือ
<laughs> พอดีออเดอร์ไว้ยังไม่ได้ส่งเลยยังไม่
ทุเรียนเป็นปีแรก
อันนี้แหละ
สุก
ปีแรกอะ
เลยออเดอร์มันมาก
ออเดอร์
มากเกิน
เกิน
นี่ค่ะ
ก็เป็นลู่ทางกันในอนาคตเนี่ยนะ
ครับ
ใหญ่มากๆเลย
เดี๋ยวจะทำให้เป็นทางการเลยนี่ตอนนี้ทดลองแปลงทดลองทำดู
ดี ใช่
ลองดูลองดู
ว่าทำได้ไหม
แล้วมันได้จริงๆด้วยนะ
ลองดู
ก็มันได้
พี่มุกแล้วมันโอ
มันได้มันได้ผล
ก็
เคด้วยแล้วให้
ก็
มันได้ผล
ผลผลิตต้นที่ว่าอุดมสมบูรณ์ต้นใหญ่แล้วก็คือ
อืม
สวยงามอ่ะแทบจะทุกลูกเลยที่แบบว่า
ใช่
อืม
เราเห็นในจังหวัดที่มันปลูกได้แล้วเป็นยังไงแล้วที่เนี่ย มันใช่อะแล้วลูกใหญ่อุดมสมบูรณ์
แต่ก่อนเนี่ยเสริมรากด้วยนะเนี่ย
เนี่ยผมก็เห็นผมว่าจะถามพี่แล้ว
นี่เสริมรากก็หัวหน้านะเสริมเนี่ยหัวหน้าเป็นคนทำนะเนี่ยคนเนี้ย เจ้าไอเจ้าของนี่เป็นคนทำ
แสดงว่าพี่ชาวนี่ก็เคยปลูกทุเรียนมาก่อน
อ๋อที่พี่ปลูกมาก่อน
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อพี่ปลูกที่สุราษฎร์มาก่อน
เนี่ย
อ๋อ
ไม่ก่อนผมจะมาเขาทำเองนะเนี่ย
เออ
ก็ได้ต้นฉบับ
คือทำทุเรียนมาแล้ว
มาทำที่นี่เลย
<laughs> แต่มาลองที่นี่ดูว่า
ถึงได้ผลดีเนี่ยอ๋อ
ใช่
ด่านซ้ายใช่ไหม
จะได้ไหม
ภูเรือเมืองเลยนี่ว่าปลูกผลไม้ได้
ลองดูไหม
แกทำเองทั้งนั้นแหละนี่ชุดเนี้ยชุดนี้
ไหม ก็คือนั้นตอนแรกก็เอาลองกองมาก่อน
ลอง
อ๋อลองกองได้ผล พอหลังว่าลองกองเสร็จก็พวก ทุเรียน
ทุเรียน
แล้วทีนี้มังคุด
มังคุดไม้ยังครับมีต้นแล้วมีต้น
<laughs> มาแล้วเป็นเหมือนกัน
ว่า ต่อไปนะคือบอกว่าสวนเนี้ย100 ไร่ต่อไปนะมีทั้งมังคุดอะไรทุกอย่างผลไม้หลากหลายเนี่ยอนาคต อาจจะต่อยอดเป็นการชมสวน
เออ
เพื่อการเกษตรท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับหลังจากเกษียณอายุ
ได้ได้ได้ ได้
คือที่เนี่ยมีครบทุกอย่างจริงๆโอกาสดีมาก
นี่ปีแรกนะเนี่ยต้นเป็นปีแรก
เป็นปีแรกครับก็คือ
ปีแรกเลยตอนนี้
ปีที่แล้วไม่เป็น
ก็ดกอยู่นะครับพี่
แต่ก็ดกอยู่นะ ก็โอเคนะขนาดนี้ก็โอเค
นี่ลูกใหญ่
อืม
อิ่มใจเลยอะถ้าเป็นปีแรกแล้วเยอะขนาดนี้พี่มุก
อืม
ปีเยอะ
อืม
ปีแรกมีต้นนี้ปีแรกเลยไม่เป็นมาเลยตั้งแต่นู้นไม่เคยมี
เออ ถ้ามีบางต้นตอนนี้มันก็เริ่มออกดอกอีกก็มี
เริ่มทุกต้นแล้ว
มันก็เป็นมันอากาศมัน
เอาดอก พี่มุกบอกว่าต้องตัด เลยใช่ไหมพี่เอาดอกซ้ำอย่างเงี้ยต้องตัดหรือเปล่า
ดอกซ้ำไม่ได้ดอกซ้ำต้องเอาทิ้ง ดอกซ้ำออกไม่ได้ ต้องออกทิ้งหมด
อืม
มือกล้อง จัดการเลย
<laughs> ตากล้องนะ
จัดการเลย
มือกล้องนะ
เอาต้นไหนจัดการเลย
ก็ไปนู้นเลย
ฮะไปด้านโน้นไป
ไปนู้น ไปด้านนู้นเลยแล้วก็เดี๋ยว
ฝนจะมา
มองฟ้าของคน
อืม
ฝนจะมาแล้วฝนจะมาแล้วไป
เราจะวิ่งไปอยู่ที่นู่นก่อนเลย
มีความสุขนะ
ก็ปลูกแทน ก็แน่นอนอยู่แล้วแหละคนที่ทำการเกษตร
มีความสุข ใช่มัน
มันต้องอดทนนะ
ใช่
แล้วมันต้องใจรัก
ครับ
มันไม่ใช่ว่าปลูกแล้วว่าจะประสบความสำเร็จหมดมันไม่ใช่
คือคนไม่ใส่ใจไม่ให้ความรัก
ไม่ ไม่ได้ใช่ใช่
กับอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นผลหรอกเพราะ
ใช่
คิดว่าคนอื่นปลูกง่ายเราก็ปลูกได้มีสวนมีที่ก็ปลูกได้
เออเห็นว่าเขาปลูกได้แล้วเราก็จะปลูกซื้อต้นมาปลูกใช่
คือการใส่ใจเนี่ย ต้องตัดแต่งกิ่งอะไรทุกอย่างฮะก็
ใช่
เนี่ยตัด
คือ
ใช่
หมดแล้ว
ถึงเป็นทุเรียนเทพนะทุเรียนราคาแพงทุกวันนี้ก็คือการดูแลรักษามันยาก
เออ อืม บางต้นก็ดูเด็กก็เนี่ย
สูงใหญ่ไม่เท่ากัน
แถวนี้เนี่ยก็มีหมดแล้วนะแต่มันก็ตาย
ครับ ครับ
เราก็ซ่อมเห็นไหมเนี่ยเราปลูกใหม่เนี่ยมา
ซ่อมครับ ครับ
ดูเนี่ยการเสริม
ซ่อมตลอดซ่อมตลอด
เนี่ยเราจะปลู
พี่ทำไมปลูกสามไหม
กต้นจริงนี่เราจะปลูกต้นจริงไว้ต้นหนึ่งนี่พันธุ์ของมันแต่ทีนี้เรา
นี่คือเทคนิค
ก็ปลูกไอ้ต้นเม็ดเพื่อจะเสริมรากเห็นไหม
อ๋อ
นี่คือต้นที่
จะเอา
ต้นในพันธุ์
ต้นพันธุ์อันนี้คือ
ที่เราซื้อมา
ต้นบริวาร
ใช่ใช่ก็
คือ เป็นที่ยังไงก็คือเสริม
เสริมราก
แล้วพี่เชาต้องตัดไหม
ให้มัน เราเสริมเข้าไปในนี้แล้วเดี๋ยวเราจะตัดให้มัน
สองต้นมัน นี่ได้วิชามาเลย
นี่แหละ
ได้วิชาก็คือเป็นทริคนะปลูกอย่างเงี้ยสาม
เสริมรากเขาเรียกว่าเสริมรากใช่แล้วก็มีต้นจริงต้นเดียวทีนี้จะขึ้นมา
เสริมราก อ๋อเนี่ยก็คือจะเป็นต้นใหญ่ต้นใหญ่แค่ต้นเดียว
ทั้งอาหารทั้งไอ้ ป้องกันลมด้วยการโค่นล้ม
ไม่ใช่ที่แบบว่าเรามา
โค่น
จับพลัดจับผลูมาปลูกทุเรียนที่นี่ต้องมี
ใช่ไหม
องค์ความรู้มาก่อนเรื่องเก่าๆมาก่อนไม่ใช่ว่าจะแบบมาอยู่โคกงามแล้วจะปลูกได้นะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่เราก็มาศึกษาก่อนนะ
นี่เรามาถูกที่เลยนะได้ <laughs> ไม่ใช่ว่าดินโคกงานได้แล้วปลูกเลย
เนี่ยกาแฟเห็นไหมเนี่ยก็
กาแฟ
ลงมั่วเลย
หลากหลายพี่
ลงมั่วเลย
ดีนะครับหลากหลายทุกอย่างครบทุกอย่าง
ฮะ
แก้วมังกรก็รัดตัดจากสวนที่นี่เลยนะครับมีครบ หลายปีแล้วที่ผมแล้ว เพราะมันก็ใหญ่นะ
นี่ก็ เนี่ยมันก็การที่ ล้มหายตายจากไปเนาะเราก็ไม่ต้องไปท้อมัน
ครับ
เราก็เดี๋ยวถ้ามันต้องก็ปลูกใหม่มันเป็น
นี่ถ้ามันหลังจากมันเนี่ยนะหลังจากมันตัดแล้วจะตายใช่ไหมนี่เราก็ตัดเห็นไหมเห็นมันก็ขึ้นใหม่เดี๋ยวเราเอาอันนี้มารักษาใหม่
อ๋อ คือพี่เห็นว่ากิ่งนี้มันไม่โอเคแล้วก็คือจัดการก่อนตัด
ใช่ เราตัดจากการเนี่ยเห็นไหมแล้วมาแตกเนี่ยเราเอาตัวนี้ทีนี้
อ๋อ อ๋อเอากิ่งเดียว
เอากิ่งเดียวหลังจากเราตัดหมดแล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็ตัดต้นนี้ทิ้งแล้วมันก็ขึ้นใหม่เราก็รักษาแบบต้นนู้นนั่นนะ
อืม อืม
ต้นนู้นที่เราตัดทิ้งเห็นไหม
ก็เหมือนกัน
เห็นไหมสวยไหม
อ๋อ
เห็นมันแตกมาแล้วมันสวยไหม
สวยสวยฮะแข็งแรงเนี่ย
นั่นแหละมันแตกใหม่เห็นไหมนั่นแหละเราจะรักษาตัวนี้ให้
นี่แหละ การใส่ใจใส่ความรักแล้วก็ดูแลตลอดนะฮะ
ใช่ถ้าว่าเราไม่
มีคนคอมเมนต์เยอะไหมเรื่อยๆนะ
ตัดแบบ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไม่มีใครถามที่อยู่ตรงไหนล่ะ
ยังค่ะ
อากาศดีนะพี่ครับนี่ลมเย็นมากเลย ดีมาก
ก็โอเควะได้กำไรมาหน่อยวะ
โอ้ยลมเยอะจัง
เนี่ยลม
ลมเย็นมากไปหาที่
เนี่ยลมอย่างเงี้ยมันก็เลย
ลมแรงมากเลยอ่ะ
มาหนา
เนี่ยตรงเนี้ย
เอาเนี่ยต้องมีต้นบัง
เฮ้ยมะพร้าว ไปทางไหน
โอ้
อะ
ย
อะไรพี่
หัวหน้า
นี่มาดูต้นใหญ่นี่
มา
ค่ะ
นี่ตอนนี้ตัดได้หมดแล้ว
ไปดูต้น ลมก็แรงลมก็แรง สัญญาณดีอยู่ไหม
โอ้ ลมดีนะลมดีนะลมดีนะ
โอ้ หล่นเลยเหรอ
ลง
อ๋อ ลูกใหญ่มากเลยนะ
เนี่ยต้นนี้ลูกใหญ่
เนี่ย โอ้ยลูกใหญ่มาก
ตอนนี้ประมาณ 8 โล
นี่
นี่
ฟัดโลได้แล้ว
หล่นมาแล้วหล่นมาแล้ว
ถูกแล้ว
ตัด
นี่
พี่มุกตัด
ประมาณ8 กิโล
พี่ตัดใช่ไหม
ไม่ตัด
ฮะ
ไม่ตัดมันร่วง
โอ้ย
มาถึงกับ
เนี่ยต้นนี้ตัดได้แล้ว
มันตัดได้แล้ว
นี่ ทีมงาน มันสุกจริงๆไม่ใช่ทุเรียนอ่อน
ใช่ใช่ใช่
ตากล้องเราไปไหน ตากล้องมืออาชีพมาก
เนี่ยไหมลมถ้าเราเสริม
ระวัง
นี่นะคะ
รากไว้เนี่ยมันก็จะช่วย แต่ว่านี่ปลูกครั้งแรกไม่ได้เสริม
วันนี้เจอหล่น เจอหล่น วันนี้เจอหล่นหนึ่งลูกจ้า
พี่มุกต้นนี้จะตัดไหมฮะ
<laughs> ทุเรียนหล่นหนึ่งลูก
ตัดแล้ว
อ๋อนี่พี่มุก
นะคะ
ไปดูไปดู
ตัดแล้ว ตัดดูลูก
ดูตอนตัด
คือตอนตัดว่าพี่มุกก็
นี่นะคะ
ลูกนี้ตัดได้แล้ว
ไรยาดูดิมันสีมันนิ่มนะ
นี่
ครับ
นิ่มนวล
สวยมาก
ไม่ได้ฉีดยาเลย
ลูกนี้ประมาณกี่โลคะอามุก
ประมาณสัก3 โลกว่า
3 โลกว่าๆตัดได้แล้ว
นี่เลย
มันก็
นี่นะคะ
อย่างเงี้ย เสริมหน้าก็ทำได้แล้ว เราไม่ได้หวัง
ภูมิปัญญาพวกนี้
คือทำให้มันดี
อืม
แล้วเราเห็นว่าเราศึกษามันอะไรนะแม่เขาบอกว่านิยมแล้วเสียหาย บางคนก็บอกว่ามันหาวแล้วไฟมัน
ไม่ได้
ไม่ได้
อามุกคะขอวิธีปลูกและดูแลทุเรียนหน่อยค่ะ
ฮะ
ขอวิธีปลูกแล้วก็ดูแลทุเรียน
ที่ปลูก
วิธีปลูกค่ะ
อ๋อ วิธีปลูกนะก็ต้อง เตรียมหลุมเตรียมอะไรให้ ถ้าดินอยู่ที่ดิน ก็อยู่ที่ดิน
อยู่ที่ดินใช่ไหมคะ
ใช่อยู่ที่ดิน
เข้าใจไหม
ถ้าดิน
เราผักเราใส่ไว้
ดินเหนียวนี่ดินเหนียวก็ให้เป็นดินลูกรัง
อืม
ถ้าเป็นลูกรังก็นั่นแหละมันจะเป็นดินร่วนนะมันจะไม่เวลาเราลงไปลงหลุมลงอะไรไปมันจะไม่แข็ง มันจะร่วนซุย
อืม
ก็ทุเรียนจะโตเร็วรากจะเดินให้ก็ได้รากจะเดินดีขึ้น
อืม
เนี่ยมันต้องหาดินแบบนี้ถ้าดินทรายละเอียดนี่ไม่ได้
ค่ะ
ถ้าเป็นดินเหนียวดินเหนียวดินเหนียวทีเดียวก็ไม่ได้
อืม
ถ้าดินเหนียวต้องดินเหนียวบนทราย เนี่ย อันนั้นตรงนี้ดินตรงเปรียบดินสำคัญ นี่ยังตัดได้อีกต้นนี้ยังตัดได้อีก
อืม ต้องขุดหลุมไหมคะ
ครับขุดสิครับ ต้องขุดต้อง นี่ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ชุดนี้ชุดทดลองยังใช้ไม่ได้แบบนี้
อืม
ต้องใช้ชุดใหม่ แต่มันยังเหลืออยู่ก็ใช้ได้อยู่
ค่ะ
มันก็ยังเหลือมันใช้ได้อยู่ ต้องเตรียมชุดใหม่ให้ดีเดี๋ยวเตรียมดินใหม่
อืม
อันนี้ก็มีเหรอ
ทำใหม่
อืม
อลังการเลย
เอาไปดูต้นนู้น
แต่ว่าถ้าว่าเราทำเป็นรูปแบบเราบริการมันก็ต้องมีถนนอะไร
นี่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างมีคอมเมนต์อะไรไหมครับ
เปิด
มีพูดถึงวิธีการปลูกแล้วก็การดูแลค่ะให้อามุกบอกไปแล้ว
โอ้วิธีการ อ๋อบอกไปแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
นี่ตัวนี้ก็ปีที่สอง
คือได้ผลทุกต้นเลยฮะ
ตัวนี้ปีที่สอง
อันนี้
ปีที่สอง
เป็นปีที่ 2ครับ
ปีที่สอง
ต้นนี้ก็คือเป็นดกฮะ
แต่ว่าอายุ มัน6 ปีแต่ว่าเป็นปีที่สอง
ต้น เป็นปีที่ 2อายุ6ปีต้นนี้
อืม
เนี่ยอายุ
ค่ะ
ก็ขนาดเนี้ยก็โอเคใช่ไหม
เยอะมาก
ครับถือว่าเป็นดกก็คือต้นที่ไม่ใหญ่แต่ให้ลูกที่แบบดูลงแล้ว
ใหญ่มาก
สู้ชีวิต เป็นทุเรียนที่สู้ชีวิตมากตอนนี้
อ๋อมีพี่สินีนาฏอยู่โคกงามเหมือนกันกำลังทดลองปลูกอยู่
ทดลองได้ส่วนนี้ได้เลยตัวอย่าง ต่อไปก็
อืม
อาจจะเป็นที่ศึกษาดูงานการเกษตรที่
อ่า
รับเปิด
เรา น้ำมันต้องน้ำมันต้องน้ำมันมาลดที่ในน้ำก็น้ำไม่กระดาษไม่จะเกิด แล้วอย่างที่เรา ตัว
ต้นนี้ก็ตัดได้แล้ว
น้ำที่ว่าไม่ น้ำข้างนอกเข้าไป
กัจจา
ค่ะ
เอากูตัดต้นไป
ผ่าน
ลูกนี้ต้นนี้ตัดได้
ว่าเขาฉีดยา
อืม
หนึ่งลูก
ฆ่าหญ้าอะไรเนี่ยไปลงไปไม่ได้
ลูกนี้
อันนี้สำคัญ
สำคัญ
พวกที่แบบไล่ยางอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราดีแต่อันนี้เป็นที่เรา
นี่
โอ้ตัดสดๆเลยนะคะ
เอง ถ้าเกิดเป็นที่อื่นมันไหล
ใช่
น้ำ
สำหรับออเดอร์
เป็นน้ำมากก็ไม่ได้
นี่ สวยมากลูกนี้
เรื่องน้ำก็สำคัญนะฮะเรื่องน้ำ
อืม
ก็โอเค
อืม
โอ้ลูกใหญ่มาก
ถ้าปีนี้ก็
ลูกใหญ่มากประมาณกี่โลคะเนี่ยมุก
เห็นว่าเป็น
โอ้ยลูกนี้ประมาณสัก5 โลได้
อื
<laughs> คือลูกใหญ่อ่ะ
ม <laughs>
ไม่ต่ำจาก 5 กิโล
ลูกใหญ่ภูสวยด้วย
อันนี้เปลือกบางไหม
บาง
มันร้อน
คุยเรื่องเปลือกตะกี้เรา คุยเรื่องเปลือกบาง คือพี่มุกเนี่ยรู้เลยว่าทุเรียนลูกไหนเปลือก
เปลือกบางเปลือกหนา
หนาเปลือกบางคนจะนิยมเปลือกบาง
อืม
ว่าได้กินเนื้อเยอะ แต่เนื้อรีบที่เรากินลูกนึงที่บ้านนะคือ
ชิมมาแล้วใช่ไหม
ชิมแล้วครับรสชาติหวานเรา
เปลือกบางใช่ไหม
เปลือกบางครับเปลือกบางคือแห้งๆทุเรียน
น้ำมันจะที
ใช่
ถ้าพูดถึงอ่ะ
นี่
สังเกต
เปลือกบางนั่นนี่
พอดีตอนนี้ออเดอร์เต็มแล้วนะคะ
อัน
<laughs> เดี๋ยวเปิดรับอีกรอบนะคะเดี๋ยวแจ้งไป
คืออันนี้กินกำลังกินแล้วเนี่ย
นี่กำลังกินเลยนี่
ทางเพจค่ะ
นี่กำลังกินแล้วเดี๋ยวไปปอก
ปอก
อีกกินอีกรอบก็ได้
เนี่ย
ปอกกินเลยลูก
เดี๋ยวอันนี้ได้กินกันอีกรอบแล้วเนี่ย
<laughs> อ๋อ
ดูไปเรื่อยกินเผื่อแฟนเพจเรื่อยๆมาถึงสวนก็
<laughs>
อย่างน้อยเนี่ยด่านซ้ายเนี่ยเราเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ด่านซ้ายภูเรือแถวเนี่ยฮะ
ได้หมด
การเกษตรน่าจะปลูกได้ทุกอย่างเลยพี่ชาเนาะ
ใช่
เพราะว่าเรา
นี่พี่ มังคุดนี่ทดลองต้นเดียว
อ้าวมีมังคุดด้วย
นี่แต่ว่ามันหมดแล้วนะเป็นแล้ว แต่ว่าให้ดูว่า มันมี นี่ที่ว่าแปลงนู้นนะ
อื
ที่จะทำ
ม
คือ
นี่ เห็นไหมมังคุดเห็นไหม
เป็นลูก
เห็นนะ
มี
เห็นไหม
คือ
ได้ค่ะ
มังคุดก็ปลูก
นี่
มังคุดก็ปลูกได้ผลนะคะ
แล้วได้ผลแล้วนะ แต่ลองกองตะกี้เรากินมาแล้วต้นที่บ้าน
อืม
เห็นนะนี่เห็นนะเห็นนะ
ใช่ทุกอย่าง คือผลไม้ต่างถิ่นเราพยายามเอามาลองทดลองปลูกที่นี่
นะ
นู่นดูลำ
เห็นนะ
สวนอยู
โน่นลำใจ
ต้นเดีย่วนะเนี่ย
โคกงามค่ะอยู่ตรงก่อน
มันไปแล้วทีนี้เราต่อไปเราขยาย
มาจากด่านซ้ายจะอยู่ก่อนถึงลานขายปาล์มอะค่ะ
อ๋อทดลองก็คือเป็นลองต้นตัวอย่างต่อไปก็จะขยายให้
ตรงครัวจันทาใกล้ๆกันค่ะ
ได้ปลูกได้
อนาคตที่นี่อาจจะเป็นศูนย์เรียนรู้การด้านการเกษตรที่ศึกษาดูงานนะครับเพราะว่าพี่เขาก็จะเกษียณอายุราชการแล้วก็อาจจะมาทำงานการเกษตรเต็มตัวนะพี่เนาะ
ปลูกได้
เป็นอาชีพที่มีความสุขอะในการใช้ชีวิตช่วงวัยเกษียณ
<laughs>
ดูลำไยคิดตันขึ้น
ฮะ
อืม
ที่มีอะไรแปลกๆนะ
ลำไยคิดตัน
มันคืออะไรพี่
เอาก็ลำไยนะ
ลำไย
อันนี้เป็นลำไยคริสตัล
คิดตั้นโลละ1,200 นะเนี่ย
โลละพันพันกว่านะ
นะคะ
เนาะ
เออ
นี่ <laughs> ผมพูดไม่เต็มปากว่าต้นลำไยมันไม่คุ้นกับที่ผมเคย พี่มุกบอกว่าต้นลำไยคิดตัน ต้นลำไยคิดตันเนี่ย
ลำไยคริสตัน
ลำไยคิดตัน
มัน ยังนึกภาพแบบผมต้องไปดูในเน็ตอีกทีนึงว่า
ไปดูได้ไปในเน็ตได้
มันเป็น ผลไม้โซนประเทศอะไรพี่
มันเป็นอะไรล่ะเดี๋ยวนี้มันมาจาก
มาเลยเหรอ
มันเป็นผลไม้แบบมันเป็นผลไม้ป่าไปแล้วเป็น
อ๋อ
ผลไม้ป่าแล้ว
ผลไม้ป่าแล้วมันมาเขามา
พี่
ไอแบบว่าผสมผสานกับไปพื้นบ้าน
ถ้ามาจากทางด่านซ้ายจะอยู่เลยภูผาน้ำมาประมาณ
โอ้ยเนื้อมันจะ
เฮ้ย
500เมตรอะค่ะจะเป็นซอย
อันนี้ยังไม่ได้กินมั้ง
ไม่ได้กินแต่ว่ามันจะเหมือนกับลำไยแบบนี้แต่ว่า
ก่อนถึงร้านขายปาล์มค่ะ
จะมันใหญ่กว่า
มันใหญ่กว่าเปลือกมันจะแข็งกว่า
อ๋อเหมือนลำไยบ้านเราจะใหญ่กว่าเดี๋ยวถ้ามันเป็นลูกเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน
มาดูใหม่อีกรอบนะคะ
อันนี้แอดมินก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่เคยกินเหมือนกัน
<laughs>
นี่เป็นรา
นี่ต้นทุเรียนต้นนี้
เราไม่ได้ฉีดยา
ไอ้นั่นไอ้มด
มดเหรอ
ไม่ใช่รามด
เราไม่ได้ฉีดยาเห็นไหม
ไอ้มดดำมันเกาะแล้วมันก็เป็นแบบนั้นเลยมันไม่เสียหรอก
อื ม
ไม่ได้ฉีดยา
ไม่ได้ฉีดยา
อันนี้ต้นใหญ่เลยค่ะ
บางคนชอบนะเพราะว่าคิดว่าลูกนี้จะหวานที่สุดเพราะว่ามันไอตัวนี้มาก่อนอ่ะมันได้กลิ่นหวานไง
ดูต้นนี้ดิ
คนจะชอบต้นนี้ก็ดกดก ต้นนี้ลูกไม่ใหญ่ต้นกำลังกินประมาณโลครึ่ง2 โลอะไรเงี้ยเป็นที่ต้องการของตลาดเลย
ประมาณ3 กิโลประมาณ
เนี่ย
อ่า
3 กิโล
เนี่ย
3
มัน
ค่
กิโลกว่า
ไม่ใหญ่
กิ
ะ
สวยๆดกทุกต้นฮะดกทุกต้น
โลกว่า ข้างบนละ3 กิโลกว่า3 กิโลอ่ะ
นี่แหละ
อืม
ไข่ดาวรีบมาเด้อไข่ดาว
<laughs>
แต่ดาวแฟนเพจใช่ไหม
อ๋อ
ทำเพจด้วยกันนะ
<laughs>
แต่ดาว
อืม
ศิลปิน
ไม่ใช่มันเป็นเชื้อรา
ปุ๊บวันนี้มันไอ้ เปลี่ยนนะจ๊ะแต่ว่ามันหลอกไว้
เราดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะฮะ
ไว้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราไม่
มาไหน
ดูไลฟ์ยาวๆไป
มันตำรวจช่วย
อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะมีหนีหรือยัง
อ่า ยังค่ะตอนนี้41คนค่ะ
นะ เดี๋ยวก็จะดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
บ่เยอะอ่ะเว้ย
อืม
ต้นนี้ยังไม่กี่วันแล้ว ต้นนี้ยังประมาณ
ตัวนี้
1 อาทิตย์ก็ตัดได้ต้นนี้
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งต้นนี้ฮะก็
อืมอีกอาทิตย์หนึ่งตัดได้
ออเดอร์มาได้ออเดอร์มาได้ใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวรอส่งออเดอร์นี้ออเดอร์เรียบร้อย
<laughs> ที่เพจ ที่เพจ สวนลุงเชานะฮะ
นี่ ใช่ค่ะ
สั่งออเดอร์มาได้นะไปสั่งที่เพจนะฮะ ไปสั่งที่เพจเดี๋ยวน้องเขาจะคอยตอบคอมเมนต์
นี่ค่ะ อืม
ที่จะตอบคือเต็มแล้วเต็มแล้ว
โอ้โหส่งไม่ทันตอนนี้
นี่นะคะ
ไม่มี ส่งไม่ทัน
ไม่มีทุเรียน
แต่ถ้าแก้วมังกรเนี่ยโอเคอยู่
ไปเอามากแก้วมังกร
คือมันหลากหลายใช่ไหม
เที่ยวมา ที่แล้วเดี๋ยวที่จะเก็บก็
อืม
แต่ว่ายังไม่เคยอยู่แต่ว่าเอามาเป็นต้นพันธุ์
มีความที่
ลองกิน นะ มีกั้นนะ แต่ว่าคุณจะถึงมากเธอไม่ทัน
โอ้โหปลูกได้แบบมันที่ยาว
โอ้มันพอไหม
อืม
ที่ใช้ ดินร่วนโครงสร้าง
อ่าทางสวนลุงเชานะคะเพจสวนลุงเชาค่ะ
แล้วนี่หนามดำมาดู
อันนี้พัน
มาหนามดำ
ก้านยาว ก้านยาว
อืม
มันหนามดำอีกไม่รู้พันมาจากไหนให้มา
มีหนามดำมาดูอีกพันหนามดำ
ค่ะ
ยังไม่เป็นลูกนะ
ยังไม่เป็นลูกเพิ่งได้พันมา
มาดู
เนี่ย นี่หนามดำแล้วเดี๋ยวก็จะเอา
นี่ ปลูกเทคนิคแล้วปลูกคู่กันอีกแล้ว
ยอด นี่ จะเอายอดไป
อ๋อ
อันนี้พันหนามดำนะคะ
ไป เนี่ย เอากิ่งนั้นมาทาบกับกิ่งนี้
อืม
แล้วก็ได้อีกต้น
เป็นการทาบกิ่ง
วิชาแบบ ทริคมันต้องมีทริคเล็กๆน้อยๆมันเป็นท
อ่า
ได้เป็นสองต้น
ริคนะ
แล้ว
ไงไอ้นั่นต้นพื้นเมืองไงแต่แล้วทีนี้ข้างบนเนี่ยเป็นต้นจริงแล้ว
โอ้นี่แหละนี่แหละ
นี่ก็ติดละ
ประยุกต์ใช้เรื่อยๆก็คือขยายต่อยอดได้เรื่อยๆพี่เขาอันนี้พันธุ์อะไร
เอาไปเราก็ใช้ ฮะ
หมอนทองเหมือนเดิม
อันนี้หมอนทอง
อันนี้พันธุ์ที่เราเห็น
ต้นเป็นปีแรกเป็นปีแรกแหมเหมือนกัน
ต้นนี้ก็ดก โอ้
มันก็ติดให้หมดอ่ะ
โหต้นนี้มดชอบ
อ
หมดชอบจริงนะ
ื
ต้นนี้มดชอบมากเลยอ่ะ
ม ดกมากเลยค่ะ
ต้น
มดเยอะเหรอ
มดชอบ คือหวานแน่ๆลูกเนี้ยจองไว้เลยมาจองไว้เลย หวาน มดชอบ เนี่ยลูกอย่างเงี้ยเป็นที่ต้องการตลาดเลยเพราะภูครบ
พอดีนะกำลังกินนะ
ใช่ไหมพี่เจ้า คือภูมันครบทุกอันนี่คือเขา
อืม
อ๋อมัน
มองอย่างนี้ไหมเขาเลือก
ใช่ใช่เขาเรียกว่าไอ้ได้ทุกภู
คือผมไปดูคลิปมาเขาดูอย่างนี้กัน
ได้ทุกภูเนาะมันไม่มีเบี้ยวมันไม่มีเดียวมันไม่นะเลย
อันนี้สวย ไม่มี สวยอันนี้ก็สวย เนี่ยต้นสู้ชีวิตต้นเล็กๆ
อ๋อนี่หล่นไปลูกแล้วนะมุกนี่
นั่นวางอยู่นู่น
อ๋อเหรอ
ว่าพี่
อ๋อสุกหมดแล้วเนี่ย
เชาจำได้ทุกลูกอ่ะโอ้โห อะไรหายไปอย่าคิด
หายไปลูกนะ
เออ
ว่าจะมาขโมยสวนนี้อย่านะเจ้าของจำได้ทุกลูกนะฮะโอ้หายไปแต่ลูกนี้โอ้
หายไปลูกนะรู้เลย
มันเพิ่งหล่นหล่นใช่ไหมพี่มุก
ใช่ใช่หล่น
หล่น
ไม่ได้ตัดไม่ได้
อ๋อนู่นอยู่บนกระติกเลย
คือ
นั่นอยู่ไว้นั่นอยู่
การขายที่เนี่ยคือเอาลูกแก่ลูกคือแบบว่า
แก่จัด
คือเป็นลูกพร้อมที่จะจำหน่ายคือมันหล่นมาเองส่วนใหญ่เนาะมันจะได้รสชาติที่มันหวานๆแล้วก็ลูกแก่ที่เราคัดสรรโดยคนชำนาญจาก มีประสบการณ์การปลูกอย่างพี่มุกเนี่ยอยู่กับทุเรียนมานานนะพี่เนาะ
ครับเขาเคยทำทุเรียนอยู่ดูแลสวนทุเรียนให้เท่าแก่อยู่ที่ทางใต้
อ๋อ ที่ทางใต้ อ๋อก็ได้วิชามาเยอะ
แล้วเราก็
เอาไหมเรา
อืม
เอาไลฟ์แค่นี้กันไหม
ปิดเพจปิดเพจ
นี่
ได้ค่ะ
เมื่อกี้
เดี๋ยวเราปิดไลฟ์ไว้แค่นี้ก่อนฮะเดี๋ยวเราค่อยมาแนะนำกันอีกใน
ลุกไหม
นี่แต่ว่ามันมีนอนอยู่นะ
ส่วนของ
นะ
คลิปต่อไปนะครับวัน
มีนอน
เป็นนอกแต่มันเข้าในไหม
นี้ก็ ขอบคุณ
ไม่เข้า
อ่า
เป็นขนมใช่ไหม
พี่เชาขอบคุณก่อน
เป็นขนม
ครับ
ปิดคลิปก่อนก็ขอบคุณพี่เชาที่ให้เรามาดูสวนนะครับแล้วก็พี่หอมหมกครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณมากเลย
พี่มุกด้วยครับสวัสดีครับที่ให้ความ
ครับ
สวัสดีครับ
รู้ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวมีอะไรดีๆก็จะ